สวัสดีครับวันนี้เราก็จะมานำเสนอการวิเคราะห์ธุรกิจระหว่างประเทศ บริษัท Samsung ในประเทศอินเดียนะครับ สมาชิกของพวกเราจะมีดังนี้ 1. นางสาวทิตินันท์หลีพฤกษ์ 2. นางสาวสุกัญญากาญยศ 3. นางสาวรัชนกสังขรัตน์ 4. นางสาวอรไทยกองพันธ์และ 5. ผมนายธนวัฒน์แสนเวียนนะครับ ที่มาและความสำคัญของบริษัท Samsung Electronics นี้ เปิดโรงงานบริษัทแห่งใหม่ในประเทศอินเดียอย่างเป็นทางการ โดยมีนายกรัฐมนตรีอินเดีย และประธานาธิบดีของเกาหลีใต้ เป็นประธานพิธีเปิดในครั้งนี้ ซึ่งยักษ์เทคโนโลยีเกาหลีใต้กล่าวไว้ว่า เป็นโรงงานผลิตมือถือที่ใหญ่ที่สุดในโลก และเป็นส่วนหนึ่งของแผนงานของ Samsung ในการขยายการผลิตตลาดโทรศัพท์มือถือที่เติบโตที่สุดในโลก โรงงานตั้งอยู่ที่เมืองนอยดา ในเขตซานเมืองนิวเดลีนี้ จะช่วยให้ Samsung สามารถสร้างโทรศัพท์ขึ้นในราคาที่ต่ำกว่า เนื่องจากโรงงานมีขนาดใหญ่ผลิตในปริมาณได้มากทำให้ราคาโทรศัพท์มือถือของ Samsung ในอินเดียถูกกว่าแบรนด์อื่นๆในอินเดีย เช่น จีน ช่วยให้ Samsung สามารถแข่งขันกับคู่แข่งอย่างของจีน ซึ่งเป็นแบรนด์สมาร์ทโฟนที่ใหญ่ที่สุดในอินเดียในขณะนี้ ต่อไปเราจะไปดูประวัติของโลโก้ของอินเดียนะครับ อันนี้คืออันที่ 1 อันที่ 1 จะเป็นใช้สำหรับปี 1969 ถึงปี 1997 อันที่ 2 ก็จะเป็นสำหรับปี 1979 ถึง 1993 อันที่ 3 ก็จะเป็นสำหรับปี 1993 ถึง 2013 อันที่ 4 จะเป็นใช้สำหรับปี 2005 ถึง 2013ต่อไปก็จะเป็นใช้ตั้งแต่ปี 2013 ถึง 2020 แล้วก็อันล่าสุดเลย คือใช้ตั้งแต่ปี 2020 จนถึงปัจจุบันนี้เองครับ
การบริหารงานด้านต่างๆ ด้านการตลาด Samsung ในอินเดียมีกลยุทธ์การตลาดที่เน้นการสร้างนวัตกรรมเพื่อตอบสนองผู้บริโภควัยรุ่นที่เชี่ยวชาญด้านเทคโนโลยี โดยมีการลงทุนในศูนย์วิจัยและพัฒนา R&D ในเมืองต่างๆ เช่น เบงกาลูรูและโนเอดา เพื่อพัฒนาผลิตภัณฑ์ AI และเทคโนโลยีใหม่ๆ รวมถึงการมีโรงงานผลิตขนาดใหญ่ในเมืองโนเอดา และศรีเปอร์มาบูดัวเพื่อผลิตสินค้าสำหรับตลาดทั้งในอินเดียและทั่วโลก การมุ่งเน้นการวิจัยและพัฒนา R&D Samsung ลงทุนอย่างมากในศูนย์ R&D เพื่อสร้างสรรค์นวัตกรรมใหม่ๆ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในด้านปัญญาประดิษฐ์ AI เพื่อตอบสนองความต้องการของผู้บริโภคชาวอินเดียที่สนใจเทคโนโลยี การผลิตตลาดท้องถิ่นและตลาดโลก โรงงานของ Samsung ในอินเดีย เช่น โรงงานในเมืองโนเอดา เป็นหนึ่งในโรงงานที่ใหญ่ที่สุดของบริษัท ซึ่งผลิตสินค้าไม่เพียงแต่สำหรับตลาดอินเดีย แต่ยังรวมถึงตลาดในประเทศอื่นๆ ทั่วโลกด้วย การสร้างความแข็งแกร่งให้กับแบรนด์ ผ่านการดำเนินงานในท้องถิ่น การมีศูนย์วิจัยและโรงงานผลิตในอินเดียช่วยให้ Samsung สร้างความสัมพันธ์ที่แข็งแกร่งกับประเทศอินเดีย การปรับตัวให้เข้ากับพฤติกรรมผู้บริโภค การมีผู้บริโภควัยรุ่นจำนวนมากที่เชี่ยวชาญด้านเทคโนโลยีในอินเดีย เป็นแรงบันดาลใจให้ Samsung สร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆ และพัฒนานวัตกรรมที่ตรงกับความต้องการของตลาด โดยสรุป การบริหารงานด้านตลาดของ Samsung ในอินเดีย เป็นการผสมผสานระหว่างการลงทุนด้านเทคโนโลยีและการผลิตสินค้าที่มีคุณภาพ การสร้างสรรค์นวัตกรรมและการปรับตัวให้เข้ากับพฤติกรรมผู้บริโภคในตลาดท้องถิ่น ซึ่งเป็นส่วนสำคัญที่ช่วยให้ Samsung ประสบความสำเร็จในอินเดีย ด้านการเงิน การบริหารงานด้านการเงินของ Samsung ในอินเดียมีจำกัด แต่จากข่าวล่าสุด รอยเตอร์ส ในเดือนมีนาคม 2025 Samsung ถูกอินเดียเรียกเก็บภาษีศุลกากรย้อนหลังเป็นจำนวนเงิน 601 ล้านสหรัฐ จากการนำเข้าส่วนประกอบโทรคมนาคมหลักในช่วงปี 2561 ถึง 2564 ซึ่งแสดงให้เห็นถึงความท้าทายด้านการเงินที่บริษัทข้ามชาติอย่าง Samsung เผชิญในตลาดอินเดีย โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องการปฏิบัติตามกฎระเบียบภาษีที่เข้มงวดขึ้นของอินเดีย ประเด็นสำคัญเกี่ยวกับการบริหารงานด้านการเงินของ Samsung ในอินเดีย การบริหารความเสี่ยงด้านภาษี ข่าวดังกล่าวชี้ให้เห็นว่า Samsung ต้องจัดการกับความเสี่ยงด้านภาษีอย่างมีนัยสำคัญในอินเดีย โดยเฉพาะอย่างยิ่งการถูกตรวจสอบภาษีย้อนหลัง ซึ่งอาจส่งผลกระทบต่อผลประกอบการทางการเงิน ความสำคัญของตลาดอินเดีย อินเดียเป็นตลาดที่มีความสำคัญอย่างยิ่งต่อการเติบโตของ Samsung ในธุรกิจโทรศัพท์มือถือและอุปกรณ์อื่น ๆ การเผชิญกับค่าใช้จ่ายทางภาษีที่สูงขึ้น อาจส่งผลกระทบต่อกลยุทธ์การลงทุนและการดำเนินงานของบริษัทในตลาดนี้ การตรวจสอบจากหน่วยงานรัฐ การที่หน่วยงานของอินเดียเข้มงวดกับคดีภาษีศุลกากร แสดงให้เห็นถึงแรงกดดันที่บริษัทข้ามชาติจะต้องปฏิบัติตามกฎหมายและกฎระเบียบอย่างเคร่งครัด เพื่อหลีกเลี่ยงปัญหาทางการเงินและข้อพิพาทในอนาคต ข้อจำกัด ข้อมูลที่หาได้ในปัจจุบัน เน้นไปที่ประเด็นปัญหาภาษีเป็นหลัก ข้อมูลในเชิงลึกเกี่ยวกับการบริหารงานด้านการเงินโดยรวมของ Samsung ในอินเดีย เช่น โครงสร้างการลงทุน การบริหารกระแสเงินสด หรือการจัดการต้นทุน ยังมีจำกัดในแหล่งข่าวสาธารณะ
ด้านบุคลากร การบริหารงานด้านบุคลากรการผลิตของ Samsung ในอินเดียยังไม่มีรายละเอียดที่เฉพาะเจาะจงมากนัก แต่มีข้อเท็จจริงบางส่วนที่เกี่ยวข้อง เช่น Samsung ลงทุนในศูนย์วิจัยและพัฒนา R&D ที่อินเดีย ซึ่งเป็นศูนย์ที่ใหญ่ที่สุดนอกจากเกาหลีใต้ และยังมีการข่าวเรื่องการประท้วงของพนักงานในโรงงาน Samsung อินเดียเพื่อขอขึ้นค่าแรง อย่างไรก็ตามมีการปลดพนักงานในระดับโลก ซึ่ง Samsung ระบุว่าเป็นการปรับโครงสร้างเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพทางธุรกิจ ข้อเท็จจริงที่เกี่ยวข้อง 1. การปลดพนักงานมีข่าวว่า Samsung มีแผนปลดพนักงานทั่วโลกกว่า 30% ในบางแผนกภายในสิ้นปี 2567 เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพทางธุรกิจ แต่ระบุว่าไม่กระทบต่อการผลิต 2. การลงทุนใน R&D Samsung ได้ลงทุนในศูนย์วิจัยและพัฒนา R&D ที่อินเดียอย่างต่อเนื่อง โดยมีวิศวกรกว่า 700 คน ซึ่งเป็นศูนย์ที่ใหญ่ที่สุดนอกจากเกาหลีใต้ 3. การประท้วงของพนักงาน เคยมีข่าวว่าพนักงานในโรงงาน Samsung อินเดียได้หยุดงานประท้วงเพื่อขอขึ้นค่าแรง ด้านการผลิต Samsung บริหารงานด้านการผลิตในอินเดียโดยมุ่งเน้น สร้างในอินเดีย สร้างเพื่ออินเดีย และสร้างเพื่อโลก ผ่านโรงงานผลิตที่ใหญ่ที่สุดในโลกในรัฐโนยดา เพื่อรองรับการผลิตสมาร์ทโฟนและแล็ปท็อป รวมถึงการลงทุนในศูนย์วิจัยและพัฒนา R&D เพื่อพัฒนานวัตกรรมและเทคโนโลยี AI ควบคู่ไปกับการสนับสนุนนโยบาย Make in India ของรัฐบาล เพื่อกระตุ้นการเติบโตทางเศรษฐกิจและลดการพึ่งพาการผลิตจากประเทศอื่น การบริหารงานด้านการผลิต 1. การขยายฐานการผลิต 2. การผลิตเพื่อส่งออก 3. การลงทุนใน R&D 4. การสนับสนุนนโยบายภาครัฐ 5. การสร้างระบบนิเวศการผลิต
ในปัจจุบันสมาร์ทโฟนส่วนมากของ Samsung ถูกผลิตในประเทศเวียดนามจากโรงงานสองแห่งในจังหวัดท้ายเหงียน ในแต่ละปีโรงงานในเวียดนามจะผลิตสมาร์ทโฟน แท็บเล็ต และอุปกรณ์อื่น ๆ มากกว่า 120 ล้านเครื่อง และตอนนี้ทาง Samsung ก็กำลังจะเปิดโรงงานใหม่ที่เวียดนามอีกแห่งเพื่อเพิ่มกำลังการผลิตด้วย โดยสินค้าที่วางขายในตลาดโลกส่วนใหญ่ รวมไปถึงในอเมริกาเหนือและยุโรปก็ล้วนมาจากโรงงานในเวียดนามทั้งนั้น ข้อมูลประเภทบริษัทข้ามชาติ บริษัทข้ามชาติแบ่งได้เป็นหลายประเภท โดยทั่วไปจะพิจารณาจากลำดับการรวมศูนย์อำนาจและการดำเนินงาน ซึ่งมีประเภทหลักได้แก่ 1. บริษัทแบบกระจายอำนาจ คือการกระจายอำนาจให้พนักงานในองค์กรที่มีความเชี่ยวชาญได้มีอำนาจในการตัดสินใจ ก่อให้เกิดการดำเนินงานที่คล่องตัว สะดวก และฉับไว โดยเฉพาะเมื่อเกิดสถานการณ์วิกฤตอย่างที่ผ่านมา 2. บริษัทแบบศูนย์รวมระดับโลก โครงสร้างการควบคุมแบบศูนย์รวมโดยมีการตัดสินใจเชิงกลยุทธ์และนโยบายที่ส่งมาจากสำนักงานใหญ่ การจัดแนวรับประกันจัดแนวบริษัทในเครือทั้งหมดที่สอดคล้องกับเป้าหมาย 3. บริษัทระหว่างประเทศ บริษัทข้ามชาติ คือบริษัทที่มีสำนักงานใหญ่ในประเทศหนึ่งและดำเนินการธุรกิจ เช่น การผลิตหรือให้บริการในประเทศทั่ว 4. บริษัทแม่หรือบริษัทลูก บริษัทแม่คือบริษัทที่ถือหุ้นที่มีสิทธิ์ออกเสียงของบริษัทอื่นมากกว่า 50% ดังนั้น บริษัทแม่จึงควบคุมบริษัทอื่น และสามารถมีอิทธิพลโดยตรงต่อการดำเนินธุรกิจหรืออาจใช้วิธีที่ไม่เข้าไปยุ่งเกี่ยวในการเป็นเจ้าของ
ประเภทและลักษณะโครงสร้างองค์กรของซัมซุง ซัมซุงมีโครงสร้างองค์กรแบบแผนกผลิตภัณฑ์ โครงสร้างประเภทนี้ใช้ในการหมวดหมู่ผลิตภัณฑ์เป็นพื้นฐานในการกำหนดว่าทรัพยากรและการดำเนินธุรกิจใดอยู่ในแผนกใด เช่น แผนกโซคูซันอุปกรณ์ของบริษัท โครงสร้างทั้งหมดของบริษัทรวมเป็นหนึ่งเดียวผ่านสำนักงานใหญ่ของซัมซุงในกรุงโซล ทิศทางการจัดการเชิงกลยุทธ์จากสำนักงานใหญ่ของบริษัทถูกนำไปปฏิบัติผ่านวัตถุประสงค์เชิงกลยุทธ์ที่เจาะจงกับบทของแผนกโครงสร้าง เช่น บทของตลาดสินค้าอิเล็กทรอนิกส์สำหรับผู้บริโภคในสหรัฐอเมริกา โครงสร้างของซัมซุงมีลักษณะสำคัญดังต่อไปนี้ 1. การแบ่งผลิตภัณฑ์ 2. ระดับชั้นขององค์กรแบบรวมศูนย์ 3. การแบ่งกลุ่มทางภูมิศาสตร์ กลยุทธ์การวิจัยและพัฒนาที่ปรับปรุงใหม่ ในส่วนของการวิจัยและพัฒนา เรามีกลยุทธ์ที่ปรับปรุงใหม่สำหรับปีหน้า ศูนย์วิจัยและพัฒนาของซัมซุงในอินเดียก็ยังคงดำเนินงานด้านวิจัยและพัฒนาขั้นสูง มาเพื่อใช้พัฒนาโครงสร้างต่างๆ ตั้งแต่วิจัยและการพัฒนา ไปจนถึงการนำไปใช้เชิงพาณิชย์ นอกจากนี้ซัมซุงจะขยายให้กับสตาร์ทอัพ นักศึกษาและมหาลัย เพื่อเสริมสร้างระบบนิเวศนวัตกรรมและสตาร์ทอัพในประเทศ ข้อมูลผลกระทบทางเศรษฐกิจและสังคม ทางเศรษฐกิจคือหัวใจสำคัญของกลยุทธ์ทางธุรกิจ และสำหรับซัมซุงแล้ว ปัจจัยเหล่านี้มีอำนาจในการ กำหนดอุปสงค์ ต้นทุน และความสามารถในการแข่งขันระดับโลก ตั้งแต่อัตราดอกเบี้ยไปจนถึงการใช้จ่ายของผู้บริโภค ชีพจรของเศรษฐกิจคือสัญญาณที่ซัมซุงต้องปรับตัว ทางสังคมของซัมซุงกระแสสังคมเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว พวกเรากำหนดสิ่งที่ผู้คนต้องการและวิธีที่พวกเขามอบแบรนด์สำหรับซัมซุงการตามให้ทันไม่ใช่ทางเลือกแต่มันคือความอยู่รอด